อันนี้จะทำการย้ายนะครับ ปลาที่เรา ทำการซื้อไว้แล้วนะครับ ที่ Marujyu Sanke นะครับ ปลา เพศเมียนะครับ อ่า จะย้ายบ่อไปเก็บนะครับ นี่คือ ดูนะครับ ดูซูมินะครับ ดูดูซูมิ แล้วดูคิวะของแดง คือปลาตัวนี้ perfect มากครับ พร้อมมาก พร้อมมากๆสำหรับงานประกวดนะครับ แล้วก็เลี้ยงระยะยาว อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ Marujyu นะครับ greenhouse บนเขานะครับ อื้อหืออยากให้เห็นตัวจริงกันจริงครับ ทั้งผิวพรรณนะครับ ย้ายเก็บครับ ดูนะครับ ดูผิวนะครับ ดูคุณภาพของซูมิครับ ดูคุณภาพของแดง perfect ครับ สวยงามมาก rayong koi ครับ ขอบคุณครับ